คลิปนี้ก็สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปรีคอส4ทางนะเป็นตัว SC-2023FX นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว มีเอฟเฟกในตัวเลยนะครับ จะมีเอฟเฟกในตัวแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษหน่อยก็จะมีบลูทูธนะครับเอาบลูทูธในตัวเลยนะครับ ก็จัดให้นะครับตัวนี้นะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ 11,000 บาทรวมส่งนะครับ ราคา จับต้องได้นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงนะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับปรีคอส4ทางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแยกเบสกลาง horn แหลมอิสระเลยนะครับ แล้วก็ เสียบไมค์ได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ 99 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้เลยนะครับ 99 โปรแกรมนะครับ สามารถ เลือกใช้งานได้ตามชอบนะครับ เนี่ยก็ เลือกเบอร์ได้นะครับ แล้วก็กดย้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่ง ความดังของเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ก็ลองเล่นดูได้นะครับ คลิปรายละเอียดผมทำไปแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นของลูกค้าอยู่โคราชนะครับ ก็ ขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะตัวนี้เป็นของพระอาจารย์นะ พระอาจารย์ก็โอนเงินมาครบเต็มจำนวนเลยนะครับ 11,000 บาทนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีงานลูกค้าของLazada อีกนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอร์ส4ทางนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ เพิ่งมานะครับ ก็ขายไปหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปรีคอร์ส3ทางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ 3,990 นะครับ ตัวนี้ 4,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าจะซื้อในช่องทางไหนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ 11,000 บาท 3,900 3,990 4,500นะครับ สนใจแบบไหนสั่งได้นะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ